ตื่นเต้นไหมจะทำจมูกแล้วอ่ะ
ตอนแรกไม่ตื่นแก้ไม่ใช่ทำก็ตื่นเต้นอยู่แบบใจจะทะลุออกมาแล้วเมื่อกี้ถึงโทรไปหาแม่แล้วก็เพิ่งบอกพี่มิ้นบอกน้านุ่นบอกทุกคนที่ออฟฟิศว่าเราจะมาทำจมูกแล้ว
เออ แล้วกังวลไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอก็นิดนึงแต่ว่าก็เฉยๆอะไรเงี้ย
จึงไม่ต้องกังวลนะจึงทำแล้วจึงจะสวยมาก
ติงไม่ต้องมารอเขานะติงไปทำไปร่วมงานบวชแล้วค่อยกลับมารับเขาจะอยู่คนเดียว
โอเคจึงจะสวยมากจึงจะปังมากมันจะสวยขึ้นแบบเยอะมาก
ใช่ไหม ขอให้สวยกว่าเดิมด้วยเถิดสาธุเขาจะไปแล้วนะ
อย่าคิดมากนะ
ติงอย่าเป็นห่วงนะบ๊ายบาย
กังวล จ้า เป็นยังไงบ้างเจ็บไหม ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่หายแล้ว
ทำมาเมื่อกี้เองนะไม่เจ็บอะไรเลยเหรอ
ติ๊กก็รู้อยู่ว่าเขาเก่งแค่ไหนติ๊กถืออะไรไว้ข้างหลังเหรอ
เอาถ้าไม่เป็นอะไรเต็งขอโปรต่อเลย
ไม่ โอเคใครจะเอาโปรริก้านะคะมีสินค้าไหมล่ะมีของไหมล่ะให้เขาเปิดโปร
มีไหมล่ะต้องเช็คก่อนแต่ว่าจะหมดแล้ว
อ่ะทุกคนถ้าทุกคนเห็นตะกร้าสีส้มๆเหลืองๆอยู่ข้างล่างเนี้ยให้ไปเลยจากเซตนี้590 บาทเอาไปแค่390 390 ได้2กระปุกนะคะไม่ได้กระปุกเดียวก็คือได้สีน้ำเงินสูตรกลางคืนแล้วก็สีส้มสูตรกลางวันที่มีสารกันแดดผสมด้วยให้2กระปุกขนาด200 กรัมต่อ1กระปุกนะคะ
คุ้มมาก
ใช่รีบกดเอานะถ้าเห็นตะกร้าให้กดเพราะว่าตอนนี้จะหมดแล้วแล้วก็อย่าลืมดูในไลฟ์ด้วยเพราะเดี๋ยวหนูเปิดโปรในไลฟ์ให้ด้วย
โอเคเต็งเก่งที่สุดเลย
<laughs> ป้าดขอโปรเลยเหรอ
ไปพักไหมไปพักไหม
เขาว่าจะนั่งไลฟ์สดเนี่ย
โอเค เก่งมาก